สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกันตอนดึกๆอีกแล้วตอนตีหนึ่งนะครับผม ผมยังไม่นอนเลย เพื่อนๆอาจจะหลับไปแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำเมนูการ format sd card นะครับผม ซึ่งอยู่ใน OPPO OPPO นั้นจะไม่แสดงที่เมนู ให้เห็นเด่นชัดนะครับ จะไปซ่อนอยู่ในกับเมนูเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ ซึ่งอยู่ในเมนู เอ่อ ที่เราจะกดเข้าไป เราไปที่การตั้งค่านะครับ ซึ่งอยู่ในเมนูการตั้งค่านั่นแหละ หายากนิดนึงนะครับผมในเมนู OPPO A สิบเจ็ด ให้เราเลื่อนไปที่การตั้งค่า แล้วไปดูด้านล่าง มันจะมีเมนูเกี่ยวกับอุปกรณ์อยู่ ให้เราคลิกไปที่เมนูอุปเกี่ยวกับอุปกรณ์หนึ่งครั้ง ทีนี้มันจะขึ้นมานะครับผม เป็นเมนูเกี่ยวกับอุปกรณ์ ชื่ออุปกรณ์และที่เก็บข้อมูล จะบอกแรมเวอร์ชันของ โอ เอส ให้เราไปกดที่ที่เก็บข้อมูลนะครับ ครั้งหนึ่ง แล้วเลื่อนขึ้นข้างบน เราจะเห็นว่าการ์ด เอส ดี card เรากดไปหนึ่งครั้ง แล้วจะเห็น แล้วก็เลื่อนขึ้นอีกหนึ่งครั้ง จะเห็นการ format การ์ด เอส ดี ให้เรากดไปหนึ่งครั้ง ตรงนี้ตั้งรหัสผ่านนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็ format เมื่อ format เสร็จแล้วปุ๊บ มันให้เราไปตั้งค่าในไฟล์ของฉัน การตั้งค่าพื้นที่การเก็บกับจัดเก็บข้อมูล เราไม่ต้องไปจัดเก็บข้อมูลอะไรเรา format แล้วเรายกเลิกนะครับ เมื่อเรายกเลิกแล้ว เราก็กลับ ข้อมูลในการ์ด เอส ดี card จะถูกจัดเรียง พื้นที่สำหรับเก็บข้อมูลใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็น เอส ดี card ใหม่เลยก็ว่าได้นะครับผม เพราะว่าเราได้ล้างไฟล์รวมไปถึงไวรัสด้วย ถ้าใครมีข้อมูลที่สำคัญสำคัญก่อนจะ format ก็โอนย้ายไปไว้ที่หน่วยความจำภายในของเครื่องได้นะครับนะครับ เพราะเป็นข้อมูลถ้าว่าหน่วยความจำในเครื่องของท่าน มีพื้นที่เพียงพอในการจัดเก็บนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค เพียงแค่นี้นะครับผมง่ายๆ เพราะว่าเมนู OPPO จะเก็บไว้ซ่อนไว้นิดหน่อย แต่ไม่ถึงกับยาก สามารถค้นหาและใช้งานได้นะครับ สวัสดีครับ